สวัสดีค่ะ รอบที่แล้วเรามาสอนเข้าเส้นมุกร้อยข้อมือนะคะ วันนี้เราจะมาสอนทำต่างหูมุกกันค่ะ ไปชมกันเลย
참으라고 하지마.
วิธีการร้อยนะคะเราก็จะมีอุปกรณ์ค่ะครีมตัดครีมม้วนแล้วก็ครีมบีบค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะมี S pin I pin ค่ะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ
我只能暗中摸索，别走进爱情避难所。
เรามาเริ่มต้นร้อยกันเลยค่ะ ถ้ามันยาวขนาดนี้นะคะ เราก็ต้องตัดออกนิดนึง เสร็จแล้วก็เรามาม้วนเป็นกลมๆค่ะ พอม้วนแล้วก็จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนะคะ เผื่อใครดูไม่ชัดนะคะ แล้วก็ตัดอีกรอบนึงค่ะ แล้วเราก็ม้วนนะคะ แล้วเราก็มาทำเป็น2เม็ดนะคะ ต่อขึ้นไปค่ะ เราจะทำเป็น2ชั้นนะคะ ให้ม้วนเป็นวงกลมนะคะ รอบๆค่ะ เราจะมาต่อกันด้วยอะไหล่งานต่างหูเกาหลีค่ะ นี่ตัวนี้เลยผีเสื้อค่ะ งานข้างนี้นะคะ แล้วก็จะใส่ให้ดูก่อนค่ะ แล้วก็จะมาห้อยต่อกันแบบนี้ค่ะ เสร็จไปแล้วข้างนึงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกข้างนึงค่ะ ก็เสร็จไปแล้วกับต่างหูมุกนะคะ ไว้ใส่คู่กันกับสร้อยข้อมือมุกค่ะ นี่อุปกรณ์หาซื้อได้ที่ร้านล้อเกวียนนะคะ บ๊ายบาย